สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะวันนี้อยู่ในคลิปที่สามสิบสองนะคะจากเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์นะคะวันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะทุกครั้งเลยค่ะที่เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วก็จะต้อง เรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะ อี พี นี้คลิปนี้คุณครูจะไม่แปะคลิป ที่เขาอ่านหนังสือให้หนูฟังนะคะทีนี้จะเป็นคุณครูเป็นคนอ่านให้หนูฟังเลยนะคะ ครั้งแรกจากการขึ้นบทเรียนใหม่เราก็จะต้องรู้คำศัพท์ใช่ไหมคะเราไปดูเลยนะคะคำศัพท์ของเรา คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาดูคำศัพท์ของเรื่องนี้เลยก่อนนะคะ มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า คำค่ะ เรามาดูคำก่อนแล้วก็ดูความหมายของมันนะคะ คำที่หนึ่งกระเซ้าเย้าแหย่หมายถึงพูดหยอกล้อกันนะคะ คำที่สองกระแทกหมายถึงกระทบโดยแรง คำที่สามกระหม่อมเป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้พูดนะคะจะเป็นเพศชายพูดกับเจ้านายชั้นหม่อมเจ้าหรือชั้นเพราะ ชั้นพระบรมวงศ์ชั้นวรวงศ์เธอนะคะเป็นคำรับหรือคำลงท้ายก็ได้นะคะเป็นคำราชาศัพท์นั่นเองนะลูก คำว่ากระหม่อมนะคะคำที่สี่คำว่ากริ้ว กริ้วแปลว่า โกรธนะคะเป็นคำราชาศัพท์เหมือนกันค่ะ บทนี้นะคะเราจะได้เรียนคำราชาศัพท์เยอะหน่อยนะคะ คำที่ห้าค่ะคุณภาพ หมายถึงลักษณะที่ดีเด่นของบุคคลหรือว่าสิ่งของบุคคลคุณภาพหรือว่าสินค้าคุณภาพอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คำที่หกนะคะเครื่องคิดเงินอัตโนมัติหรือว่าหมายถึงเครื่องคิดเงินที่มีกลไกทำหน้าที่ทำได้เองนะคะหมายถึงแคชเชียร์นะลูกในเรื่องนี้จะหมายถึงแคชเชียร์ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะเครื่องคิดเงินอัตโนมัตินั่นเองนะคะ โคลงเคลงหมายถึง เอียงไปเอียงมานะคะหรือว่าโคลงไปโคลงมานะคะในที่นี้หมายถึงเรือที่มันขายของอยู่ในคลองสามวานะคะในเรื่องเรือมันโคลงเคลงแต่ก็ไม่ล่มเรือก็ไม่ล่มสักทีนะคะ คำที่แปดคำว่าฉลาก ฉลากชอชิงนะลูกหมายถึงป้ายบอกชื่อยาอาหารหรือว่าเครื่องสำอางและข้อความแสดงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะไว้ที่ภาชนะหรือหีบห่อ ฉลากจะอยู่ตามขวดตามอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าจับของขวัญปีใหม่เขาเรียกว่าจับสลากของขวัญปีใหม่อันนั้นจะเป็นสอเสือนะคะ สลากกับฉลากใช้ต่างกันนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างนี้นะคะอันนี้ฉลากก็คืออยู่ตาม ขวดชื่อยาอาหารตามขวดซีอิ๊วอย่างนี้นะคะเครื่องซอสปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยสลากฉลากนะคะ ต่อไปคำที่เก้านะคะช้างสารหมายถึงช้างที่ตัวใหญ่นะคะคำที่สิบเต็มเหยียดหมายถึงสุดฝีเท้าเช่นวิ่งเต็มเหยียดในเรื่องก็คือน้องใบพลูนะคะเขาวิ่ง วิ่งลงจากรถเพื่อไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ริมคลองน้ำคลองสามวานะคะ คำที่สิบเอ็ดทางลัดหมายถึงทางที่ตัดตรงไปเพื่อย่นระยะทางและเวลานะคะก็คือ ทางลัดนั่นเองทางที่มันเร็วนะคะ ต่อไปคำที่สิบสองค่ะทูลลา หมายถึงบอกลานะคะเป็นคำราชาศัพท์นั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สิบสามคำว่าบัตรเครดิตหมายถึงบัตรที่สถาบันการเงินหรือ สถาบันธุรกิจนะคะออกให้แก่สมาชิกนะคะเพื่อชำระสินค้าหรือจัดสถาน การค้าหรือว่าที่ใช้แทนเงินสดนะลูกไปเติมน้ำมันก็ใช้บัตรเครดิตก็ได้ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าก็สามารถรูดบัตรเครดิตได้แล้วก็ไปจ่ายทีหลังนะคะแต่ว่าตามร้านโชห่วยแถวบ้านเราไม่สามารถใช้บัตรเครดิตได้นะคะ แต่ก็สามารถใช้สแกน คิว อาร์ Code จ่ายออนไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปแล้วนะคะ <laughs> คำที่สิบสี่ลูกคำว่าปรารภ ปรารภเห็นไหมคะคำอ่านที่อยู่ในวงเล็บนะลูก <coughs> ปรารภหมายถึงกล่าวถึงหรือว่าคิดถึงนะคะดูคำเขียนคำอ่านมันด้วยนะลูกต่อไปค่ะผักตบชวาหมายถึงไม้น้ำที่ขึ้นตามลำน้ำทั่วไปนะคะดอกสีม่วงอ่อนนะคะใน อี พี ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะแปะภาพให้ดูนะคะว่าผักตบชวาเป็นยังไงนะคะแต่ถึงแม้ว่าคุณครูไม่แปะให้หนูก็สามารถ search Google ดูได้ค่ะว่าผักตบชวานะคะถ้าถ้าไม่เข้าใจนะคะ ต่อไปคำที่สิบหกค่ะผิวพรรณหมายถึงสีของผิวนะคะอาจจะเป็นผิวขาวผิวคล้ำผิวดำแดงนะคะผิวเหลืองขาวเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ ลักษณะชื่อชื่อที่เรียกสีผิวนะคะต่อไปข้อสิบเจ็ดค่ะ ฝ้าหมายถึงจุดหรือรอยผื่นสีคล้ำๆที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าจะปรากฏอยู่แถวๆนี้นะคะถ้าคนมีฝ้านะคะจะเป็นรอยคล้ำๆนะคะ สุดท้ายข้อต่อไปนะคะพระกรุณาธิคุณหมายถึงพระคุณนะคะหมายถึงมันจะเป็นคำราชาศัพท์นั่นเองนะคะในที่นี้จะกล่าวถึงรัชในหลวงรัชกาลที่ห้านะคะที่มีพระกรุณาธิคุณกับปวงชนชาวไทยนะคะในการขุดคลองเชื่อมไปจังหวัดเพชรบุรีนะคะ คำต่อไป ราชวงศ์หมายถึงตระกูลของพระราชาค่ะตอนนี้เราอยู่ในราชวงศ์จักรีนะคะอยู่ในรัชกาลที่สิบแล้วนะคะ ต่อไปร้านโชห่วยหมายถึงร้านขายปลีกที่ขายของกินของใช้ต่างๆก็คือร้านค้าประจำหมู่บ้านเรานั่นแหละลูกร้านโชห่วยที่ขายของพวกของกินของใช้ทุกหมู่บ้านจะมีร้านโชห่วยนะคะร้านที่หมู่อาหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีหลายร้านนะคะส่วนบ้านหมู่บ้านเล็กๆก็จะมีอยู่หนึ่งร้านนะคะที่เป็นแบบขายของกินของใช้พวกอาหารสดอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปคำที่ยี่สิบเอ็ดสารปนเปื้อนหมายถึงสารที่ไม่ต้องการ หรือว่ามันมีพิษนะคะปนอยู่ในอาหารหรือว่าอาจจะเป็นยาก็ได้หรือว่าเป็นเครื่องสำอางก็ได้สารปนเปื้อนคือสารพิษนั่นเองนะลูกเกิดจากขั้นตอนการผลิตการดูแลรักษาการบรรจุการขนส่งจะอยู่ในขั้นตอนไหนก็ได้ถ้าเรียกว่าสารปนเปื้อนนะคะก็คือเป็นอันตรายต่อคนแล้วก็ เป็นอันตรายต่อสัตว์ด้วยนะคะ คำที่ยี่สิบสองเสบียงหมายถึงอาหารที่เก็บ ไว้กินได้นานๆนะคะอย่างเช่นคนที่มีอาการสงสัยจะต้องที่จะติดโควิดอย่างเงี้ยค่ะให้กักตัวสิบสี่วันเขาก็จะตุนเสบียงไว้ก็หมายถึงตุนอาหารที่เก็บไว้กินได้นานๆนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ยี่สิบสามค่ะ หายเป็นปลิดทิ้งหมายความว่าหายจากอาการป่วยทันทีหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ คำที่ยี่สิบสี่ค่ะอินทรีทรอออกเสียงเป็นซอคำควบกล้ำไม่แท้นะคะอ่านว่าอินทรีหมายถึงชื่อนกอยู่ในวงเดียวกับเหยี่ยว ขามีขนปกคลุมกรงเล็บแข็งแรงในประเทศไทยมีหลายชนิดนะคะส่วนพญาอินทรีหมายถึงผู้เป็นใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าของนกอินทรีทั้งหลายพญาก็ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ คำสุดท้ายค่ะ อุดมแปลว่ามากมายแปลว่าบริบูรณ์นั่นเองนะคะประเทศไทยมีข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ก็คือข้าวปลาอาหารมันมากมายมันบริบูรณ์นะคะมีกินมีให้กินมีให้ ดูแลชีพร่างกายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ทีนี้อ่ะโอเคคุณครูอธิบายคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ งานที่หนูจะต้องทำที่หนูเคยทำทุกครั้งเลยก็คือคัดคำศัพท์บทที่หกลงในสมุดภาษาไทยด้วยตัวบรรจงเทมบรรทัดนะคะ อันดับแรกเลย การทำงานหนูจะต้องเขียนวันที่ก่อนวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบหกสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแล้วหนูก็เริ่มเขียนเลยค่ะหนึ่งกระเซ้าเย้าแย่ สองกระแทกสามกระหม่อมสี่กริ้ว ไม่ต้องเขียนความหมายนะคะไม่ต้องเขียนความหมายค่ะคุณครูอธิบายให้หนูฟังแล้วเข้าใจแล้วนะคะ เขียนจนถึงหมายเลขยี่สิบห้าค่ะคำว่าอุดมค่ะเป็นอันเสร็จงานชิ้นงานภาระชิ้นงานนี้นะคะของวันนี้นะคะ คำศัพท์มียี่สิบห้าคำหนูลงมือทำได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ